ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในปักหลังในเดือนมีนาคมนี้ ชาวลัคนาราศีกุมในปักหลังในเดือนมีนาคมนี้ต้องบอกว่าในช่วงนี้คุณจะต้องวิ่งวุ่นเกี่ยวเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษ หรืออาจจะมีเรื่องอึดอัดใจในบางเรื่องบางราวในช่วงนี้บ้าง เราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วการงานของคุณนั้น คุณจะได้รับชื่อเสียงเกียรติยศเกี่ยวกับงานที่คุณทำได้อย่างแน่นอนคุณจะใช้ความรู้ความสามารถในการทำงานที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก แต่คุณนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการตัดสินใจไปด้วยอารมณ์ จะทำให้การงานของคุณนั้นแทนที่จะดีอย่างพุ่งพล่าน แต่ก็อาจจะลดน้อยถอยลงตามที่คุณได้ใช้อารมณ์ในการทำงาน ทำให้งานเสียหายก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากคุณควบคุมสติอารมณ์อยู่ คุณรู้แบบนี้แล้วคุณวางแผนทางการงานให้ดี พยายามที่จะทำงานด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ รับรองได้ว่างานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับจากคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณจากผู้บังคับบัญชาของคุณ หรือจากคนที่ให้โอกาสคุณ ก็จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีกุมในปักหลังในเดือนมีนาคมนี้ คุณอาจจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับการดูแลรักษาพยาบาล ค่าเทอม หรือจุกจิกจิปาถะภายในครอบครัวของคุณมากเป็นพิเศษ และรวมถึงในเรื่องของยานพาหนะใหม่ๆ การซ่อมแซม หรืออาจจะเปลี่ยนรถเปลี่ยนลา ก็มีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองไปกับสิ่งพวกนี้ได้เช่นเดียวกันรวมถึงการเดินทางท่องเที่ยว การเดินทางต่างประเทศ ก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้คุณเสียเงิน ดีเสียแต่ที่ว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นค่อนข้างที่จะมีเงินมีทองมาใช้จ่ายสิ่งต่างๆเหล่านี้ และทำให้ไม่ขัดสน อาจจะมีอึดอัดใจอยู่บ้าง อาจจะมีต้องหาหนทางในการหาเงินอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะสามารถที่จะมีเงินมีทองจะใช้จ่ายในสิ่งเหล่านี้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน เพียงแค่ว่าคุณนั้นจะต้องมีความตั้งอกตั้งใจและมีความคิดไม่ใจร้อน รับรองได้ว่าสิ่งต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับโชคลาภและเงินทองจะเข้าข้างตัวชาวลัคนาราศีกุมเรามาดูกันในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีกุมนั้นสำหรับคนโสดนั้น ช่วงนี้อาจจะยังไม่ต้องการใครที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิต เพราะว่าตัวคุณนั้นอาจจะมีภาระ ตัวคุณนั้นอาจจะยังสนุกสนานเกี่ยวกับในเรื่องของการหาเงิน การทำงานอยู่มาก ทำให้ความรักของคุณนั้น ช่วงนี้ต่อให้มีก็อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นัก คนที่มีคู่อยู่แล้วต่อให้ไม่ทะเลาะกัน ก็อาจจะมึนๆตึงๆกันบ้าง ก็อาจจะห่างๆกันบ้างมากเป็นพิเศษ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้มีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้ง มีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์กับคนเก่าๆได้เช่นเดียวกัน ทั้งๆที่ยังมีความรักความผูกพันกันอยู่ ก็ขอให้คุณนั้นค่อยๆคุยกัน ค่อยๆปรึกษาหารือกัน การที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาของคนมีคู่อยู่แล้ว ก็ขอให้คุณปรับความเข้าใจกันดีกว่าปล่อยปละละเลยจนทำให้เกิดการแตกแยกหรืออึดอัดจนหาทางออกกันไม่เจอซึ่งจะเป็นผลเสียกับความรักของชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างมากก็ขออยากจะเตือนไว้ด้วยความหวังดีดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีกุมต้องบอกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะอึดอัดใจอะไรหลายๆอย่างในช่วงปักหลังนี้แต่คุณนั้นก็ยังมีหนทางในการทำมาหากินในการทำงานค่อนข้างเยอะและได้ศักยภาพของตัวคุณนั้นนำพาซึ่งความสำเร็จในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีสำหรับการเงินนั้นอาจจะมีโอกาสรั่วไหลไปกับเรื่องปัญหาของคนในครอบครัวอยู่มากแต่คุณนั้นก็พร้อมที่จะรับและหาเงินหาทองมา support ในส่วนนี้สำหรับในเรื่องของความรักถ้าหากมีและยังประคับประคองอยู่ได้ก็ขอให้ประคับประคองแต่ถ้าหากใครก็แล้วแต่ที่ถึงขนาดต้องจบความสัมพันธ์ก็ขอบอกได้ว่าอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะจะทำให้คุณนั้นได้เจออะไรใหม่ๆในสิ่งที่คุณนั้นไม่คาดคิดว่ายังจะมีสิ่งดีๆกับชีวิตความรักของคุณได้ด้วยเหรอซึ่งเชื่อได้ว่าในอนาคตมีให้กับตัวคุณอย่างแน่นอนและนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในปักหลังในเดือนมีนาคมนี้ครับ